มันบ่ได้เก็บบัตรเนาะโอ้ยคันแม่นเก็บบัตรนี่ได้หลายเลยนี่
คันเก็บบัตรกับบ่หลายปานนี้
บอก
เออเออเดี๋ยว เพิ่นกับสิซื้อคือเก่าล่ะรอบหน้าเขาเก็บบัตรรอบนี้ให้เล่นฟรีก่อน
อ๋อ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟว่าซั่นเนาะ
มื้อนี้มาอุดร สิมาเซิร์ฟอยู่บ่อยู่อุดร
เริ่มเลย
ร้องเพลงอะร้องไปบ่แม่นทั้งร้องเพลงทั้งเดียวเบิ่งผู้สาวคนนั้นผู้นี้
เอา
สิได้พาไปเฮ็ดหมันละแม่เอ้ยไปบ้านใดก็ไปสีให้บ้านนั่นบักห้านี่
โอ้ย คนมันมักสีเนาะ ผู้ใดสิบ่มักสีพี่น้องมักสีอยู่บ่ขอเสียงคนมักสีดังๆเลย
เออมึงเสียดูขนาดเจ้าทำมึงกับไล่สดออกร้องให้
โอ้
เอามีผลงานเพลงจะมาฝากพี่น้องหนาเวที
ตายแล้วเนาะ ก็ มามักสาวอุดรเนาะก็สิมักเท่าไหร่ก็ ลงมักเมียเขาสั่นตัว
เดี๋ยว มึงยังไปหามักเมียเขาผู้สาวโสดไปอื่นก็อยาก